เรื่องของโซเชียลค่ะได้แห่วิจารณ์นะคะในโลกออนไลน์เนี่ยได้แห่วิจารณ์ครูที่สั่งงานนักเรียนค่ะผ่านทางไลน์เนี่ยตอน 3 ทุ่มเพื่อส่งงานวันรุ่งขึ้นค่ะผู้สื่อข่าวนะคะก็ได้ตรวจสอบพบว่าเป็นครูผู้หญิงสอนชั้นม.2 โรงเรียนดังของจังหวัดขอนแก่นค่ะเป็นคนลักษณะที่ hyper แต่ว่าใจดีค่ะ จากกรณีเพจ Facebook หมอแลบแพนด้าค่ะได้โพสต์ข้อความแชทไลน์นะคะระบุว่าคุณครูสั่งการบ้านนักเรียนตอนเวลา 21:24 น.ค่ะซึ่งในภาพเนี่ยก็มีข้อความว่าให้นักเรียนเขียนผังภูมิกรสุภาพ2บทให้ถูกต้องตามฉันทลักษณ์ค่ะส่งพรุ่งนี้10คะแนนค่ะโดยเป็นการแคปหน้าจอส่งให้ทางเพจนะคะก่อนที่จะมีการโพสต์ซึ่งระบุข้อความเอาไว้ว่าฝากเรื่องนี้ด้วยค่ะครูสั่งงานเด็กนักเรียนม.2 โรงเรียนชื่อดังขอนแก่นตอน 21:24 น.แล้วก็บังคับให้ส่งแบบพรุ่งนี้นะคะแบบนี้เด็กๆก็แย่นะคะมันคือเวลาพักผ่อนเด็กคนไหนจะตื่นมาทำส่งแล้วเห็นว่าครูคนนี้นะคะทำหลายครั้งแล้วค่ะ
ซึ่งภายหลังจากเพจหมอแลบแพนด้านะคะได้โพสต์กรณีดังกล่าวลงโซเชียลค่ะก็มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นถึงการสั่งงานของคุณครูท่านนี้นะคะว่าเหมาะว่าควรหรือไม่นะคะแล้วก็นอกจากจะนี้ยังมีผู้ปกครองหลายคนเนี่ยเข้ามาพูดมุมมองต่างๆนะคะจากการที่เลี้ยงดูบุตรหลานในวัยเรียนเนี่ยแล้วก็มีการบ้านมากมายกลับมาเนี่ยค่ะซึ่งส่วนใหญ่ก็บอกว่าการบ้านของบุตรหลานนั้นมีจำนวนมากกลับมาในแต่ละวันค่ะคุณผู้ชมคุณภาวิตาคะเพราะว่าแต่ละวันเนี่ยก็มีหลายวิชาหลายคุณครูสอนนะคะก็จะสั่งงานแทบทุกวิชาค่ะกลับมาบ้านเนี่ยก็จะทำการบ้านจนบางครอบครัวเนี่ยกลายเป็นปัญหาเลยนะคะที่จะหาเวลาพาลูกทำการบ้านเนี่ยค่ะ
ค่ะต่อมานะคะผู้สื่อข่าวก็ได้ตรวจสอบกรณีดังกล่าวเนี่ยซึ่งก็ได้รับการเปิดเผยจากครูโรงเรียนชื่อดังประจำจังหวัดขอนแก่นท่านหนึ่งค่ะแต่ขอไม่เปิดเผยตัวตนนะคะยืนยันกับผู้สื่อข่าวว่าเป็นคุณครูที่โรงเรียนเดียวกันกับคุณครูผู้หญิงอายุประมาณ50ปีค่ะสอนอยู่ระดับชั้นม.2 ของโรงเรียนซึ่งหลายคนก็จะคุ้นเคยกับคุณครูท่านนี้นะคะแล้วก็ทราบกันดีค่ะว่าท่านมีลักษณะ เป็นเหมือน hyper ค่ะคุณครูท่านนี้บอกว่าการสั่งงานของครูแต่ละคนนะคะก็จะแตกต่างกันไปตามบริบทของแต่ละคนค่ะ
พร้อมกันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวก็สอบถามไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนดังกล่าวด้วยค่ะบอกกับผู้สื่อข่าวค่ะว่าเรื่องดังกล่าวนั้นได้มีการรายงานไปทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่กำกับดูแลแล้วนะคะซึ่งทางโรงเรียนก็ขอปล่อยเป็นเรื่องของการตรวจสอบแล้วก็ดำเนินการตามระเบียบขั้นตอนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะ